สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอส ซี มาอิสคานะฮะ กลับมาเจอ เจอกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะครับ ก็มีรถกระบะนะครับ เข้ามาใหม่นะฮะ จะมาอัปเดตรถกระบะเข้าใหม่นะครับ เป็นตัว รถกระบะตัวหน้ายักษ์นะครับ ปี สองพันสิบจุดสิบเอ็ด นะเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะครับ คันนี้ก็เป็นตัว Toyota Hilux Vigo นะครับ Toyota Hilux Vigo สองจุดห้า E Prerunner Double Cab เกียร์ธรรมดานะครับ ปี สองพันสิบจุดสิบเอ็ด นะครับ ได้เป็นตัวยกสูงนะฮะ เพื่อนๆท่านใดที่กำลัง มองหารถกระบะนะฮะ ราคาแบบ สามแสน กว่าบาทนะครับ ไม่ถึง สี่แสน นะครับ ก็คันนี้นะครับ เป็นอีกตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งนะครับ นะ ถ้าสนใจนะครับ หรือว่า อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรมาได้เลยนะฮะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะในส่วนตัวรายละเอียดของตัว Vigo คันนี้ว่าน่าสนใจยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของรถคันนี้นะครับ รบกวนเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อย เดี๋ยวมาดูกันว่านะครับ Vigo คันนี้น่าสนใจไงนะครับ นะคันนี้ก็เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตร ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo Intercooler นะครับ เป็นตัว อ่า อินเตอร์แปรผันแล้วนะครับ เอ้ย เทอร์โบแปรผันนะครับไฟหน้าแบบฮาโลเจนแบบนี้เลย นี่นะฮะ มีไฟตัดหมอกมาให้กระจังหน้าจะได้เป็นสีโครเมียมตัดกับสีเทานะฮะ มีเป็นตัวแบบเหมือนรังผึ้งนะครับ ป้ายทะเบียน หนึ่งแปดสองห้า นี้เลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะฮะลูกค้านะครับ ใครสนใจนะครับ จะซื้อจากไฟแนนซ์ซื้อสดนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ติดต่อมาได้เลย ตัวนี้เครดิตดีฟรีดาวน์แน่นอนนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน นะครับนะตัว ล้อยางตัวรถไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะบางๆเลยนะครับ ล้อยางคันนี้ได้เป็นยางนะครับ เป็นยางไทยนะฮะ ตัวนี้เปลี่ยนยางปีใหม่แล้ว ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ นี่เลยสัปดาห์ที่ เก้า ต้นต้นปีนะฮะ ประมาณเดือนกุมภานะครับ แล้วก็ ล้อแม็กก็จะได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะฮะ ไซส์ยาง สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ดิสเบรกคู่หน้านะครับ ดูช่วงล่างนะลูกค้ากริบมากนะตัวนี้ นะครับ โช้คก็เปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะครับ รถไม่มีน้ำท่วมนะครับ ไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะฮะ เดิมๆเลย บันไดข้างจะได้เป็นบันไดแบบอลูมิเนียมนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้เขาเปลี่ยนกรอบมาเป็นกรอบไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้า นะครับ โลโก้ไฮไฮลักซ์นะครับ กระจกต่างๆ ก็จะเป็นตัวลายน้ำของ Toyota เลยนะครับ สวยนะครับ เป็นสี่ประตูยกสูงนะครับ นี่นะทรงสวยมากนะครับนะ นะซื้อสดคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มมากนะครับรถบางๆเลยคัสซงคัสซีนะฮะลูกค้าดู นะฮะกริบเลยนะครับ ยางใหม่สีเส้นนะครับสติ๊กเกอร์โรงงานอยู่ครบเลย นะฮะในส่วนของตัวด้านท้าย นี่นะไฟท้ายต่างๆนะครับ มีไฟเบรกตัวที่สามกันชนด้านหลังกริบๆเลยนะฮะช่วงลงช่วงล่างฮะดู นะครับโช้คแบบใหม่หมดเลยสีต้นนะครับ นี่นะฮะติด liner มาให้เรียบร้อยนะ liner ก็ถือว่านะครับสวยนะครับสวย น็อตเดิร์ดไม่มีขยับเลย นี่นะครับ mark ต่างๆอยู่ครบนะฮะลูกค้าสนใจก็ติดต่อนะครับนัดหมายมาดูรถมาทดลองขับกันได้นะฮะที่เสรีไทยเจ็ดสิบนะฮะเปิดทุกวันเวลาเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ อ่ะไปดูด้านในกันนะฮะ คันนี้นะครับแผงประตูนะครับตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ตนะฮะกริบๆเลย นี่นะครับกริบๆเลย สวยนะครับแผงประตูตรงนี้เขาทำเป็นสีดำนะตัดกับสีเบจ กจกไฟฟ้านะครับ น็อตเนื้อต่างๆเดิมๆนะครับตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ต กริบเลยนะฮะคันนี้ นะครับผม อ่าน็อตประตูไม่มีขยับนะครับเบาะก็ทำเป็นเบาะหนังสีดำแล้วนะครับผม นะเพดงเพดานสวยมากนะครับ นี่พวงมาลัย สามก้านแบบนี้นะครับเกียร์แมนนวลห้าสปีดนะครับเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะครับ นะฮะรถนะปี ก็จะได้เป็นปี นะครับ หนึ่งศูนย์แท้นะครับฝั่งนี้ไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวไปดูตัวที่เพจนะลูกค้า <coughs> กุญแจรีโมทแบบนี้นะฮะ กุญแจรีโมทแบบนี้เลย นะครับประตูนะครับกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ ตัวน็อตต่างๆนะฮะ <coughs> นี่นะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับตัวนี้ไฟตัดหมอกนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้าพวงมาลัยสามก้านยังไม่มีแอร์แบ็กนะตัวนี้นะครับไมล์วิ่งอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดสิบแปด กิโลนะฮะก็ถือว่าไม่เยอะนะรถปี สองพันสิบ นะมี กล้องด้านหน้ารถติดมาให้เรียบร้อยนะครับผมเครื่องเสียง ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ ก็เครื่องมือต่างๆอยู่ครบเลย นะครับตัวนี้ก็สามารถมีที่วางแก้วน้ำด้วยนะฮะ อ่านี่นะครับก็ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะขนาด สองจุดห้า ลิตรนะครับ สองจุดห้า ลิตรมีตัวสกู๊ปมาให้นะครับ ขออนุญาตเปิด นะครับ นี่นะครับน็อตต่างๆไม่มีขยับเลย เลย แก้มเลย กองเครื่องแห้งสนิทเลยนะลูกค้า อ่านหน้านะตัว R อยู่นะครับ ตัวสติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับนี่ตัวรหัสต่างๆนะ นี่เลยนะครับตัวเพจนะครับเป็นรถปี สองพันสิบ เดือนพฤศจิกายนนะครับ November รหัสเครื่อง สอง เค ดี นะครับห้องเครื่องแห้งๆเลย นะครับฝากระโปรงนะครับเก็บๆแบบนี้เลย นะครับก็ ฝากด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูแล้วนะครับสนใจหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับก็ขอฝากด้วยแล้วกันครับเจ้าตัว Toyota Hilux Vigo สองจุดห้า E Prerunner นะครับ Double Cab เกียร์แมนนวลปี สองพันสิบ นะครับไมล์ สองแสน นะครับ ราคาเราขายอยู่ที่ สามแสน นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับใครสนใจจะซื้อสดหรือว่าจะไฟแนนซ์ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับมาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีสวัสดีครับ